เอาล่ะนะพี่สาวน้องสาวชาววายก็ไม่ได้ต่อเรื่องนี้กันมาแบบโอ้โหเรียกว่ากี่ปีที่จริงก็ไม่ได้เรียกว่าต่อหรอกเพราะว่าทำจบแล้วแต่คือไม่ได้มาเอาลงช่องใหม่เลยเพราะว่าหาไฟก็หาไม่เจอก็เลยตัดสินใจยังไงมันก็เป็นเรื่องที่เราชอบที่สุดในช่องเนาะงั้นก็รีมันใหม่เลยละกันก็เลยตั้งใจว่าจะทำเรื่องนี้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งอ่ะจนถึง อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดใหม่เลยตั้งแต่ต้นเนาะ เอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยก็ไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่า เริ่มเรื่องนะพศภาพเนี่ยจะทำให้เราเห็นกับวันที่ฝนตกวันนี้เนี่ยก็มีหนุ่มคนหนึ่งอ่ะเดินเข้ามาที่ร้านขายยาสภาพของหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าเออกำลังรีบร้อนอะไรสักอย่างหนึ่งพอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็เลยถามเลยเนาะว่ามียาระงับโอเมก้าฮีทไหมแม่ค้าที่ขายเนี่ยก็คืองงนะอะไรนะโอเมก้าสามหกเก้าหรอคือไม่มีหรอกนะคะ ไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่โอเมก้าสามหกเก้าโอเมก้าน่ะยาระงับโอเมก้าฮีทอ่ะขอร้องล่ะมีทีเถอะนะแม่ค้าเนี่ยก็เริ่มกลัวๆแล้วเพราะรู้สึกว่าแบบเออมันแปลกๆอ่ะคือมันคืออะไรหรอคือฉันไม่เห็นรู้จักเลยฉันขายยามาเป็น สองสาม ปีฉันไม่เคยรู้จักยาประเภทนี้เลยนะคะ นายเอกมันก็เริ่มเหมือนเครียดๆแล้วเนาะเพราะว่าถ้าไม่มียานี้เนี่ยตัวเองจะต้องตายแน่ๆเลยนายเอกมันก็เลยกล่าวว่าจะออกจากร้านขายยานี้ พอเดินออกไปก็ไปชนกับหนุ่มคนหนึ่งเข้าหนุ่มคนนี้เนี่ยก็เลยบอกให้ระวังหน่อยสิตัวเปียกขนาดนี้เชียวเหรอนายเอกเนี่ยก็เลยขอโทษเนาะแต่พอนายเอกเนี่ยได้ดมกลิ่นของหนุ่มคนนี้ใกล้ๆก็ถึงกับตกใจเลยเพราะนี่เนี่ยมีอโรมาของอัลฟาอยู่ในตัวแต่นายเอกก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าเพราะมันเป็นกลิ่นที่อ่อนมากๆปกติถ้าเราฮีทขนาดนี้เนี่ยกลิ่นอัลฟาต้องแรงแต่นี้เขากลิ่นอ่อนมากจริงๆ นายเอกก็เลยแบบขอโทษแล้วก็เดินออกจากร้านขายยาไป หนุ่มคนนั้นก็เลยไปถามกับเภสัชเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นหรอทำไมเขาดูเหมือนเหนื่อยๆหน้าตาเขาดูเหนื่อยๆจัง เภสัชก็บอกว่าไม่รู้เขาเหมือนกันเขามาสั่งยาอะไรสักอย่างหนึ่งแปลกมากๆเลยแต่ดิฉันไม่รู้จักจริงๆ ไอ้พระเอกก็ไม่อยากจะสนใจมากเพราะว่าก็ไม่ได้เป็นคนในครอบครัวไม่ได้รู้จัก ไอ้พระเอกเนี่ยก็ซื้อวิตามินซีกระปุกเนาะกะว่าจะให้ลูกตัวเองมั้ง ไอ้พระเอกเนี่ยก็โทรไปถามลูกว่าเออนอนหรือยังเอาวิตามินซีกระปุกไหมลูกเนี่ยก็บอกว่าโอเคหลังจากซื้อเสร็จเนี่ยเภสัชกรก็เลยถามเนาะว่าแต่ว่าได้กลิ่นตัวของผู้ชายคนนั้นหรือเปล่าเขากลิ่นตัวหอมมากจริงๆเลยนะเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นแอลกอฮอล์เลยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นแอลกอฮอล์รสอะไรเป็นห่วงเขาจังเลยค่ะ พระเอกมันก็เลยขอซื้อยาแบบแก้เมามาหนึ่งเนาะเดี๋ยวเผื่อแบบเจอเขาข้างนอกเนี่ยจะได้เอาให้เขา หลังจากพระเอกออกมาเนี่ยก็ฝนตกพระเอกก็มองมองหาว่าหนุ่มคนนั้นอยู่ที่ไหนก็ไปเจอว่าหนุ่มคนนั้นมันพยายามจะข้ามรถอะในในระหว่างที่มันเป็นไฟแดงก็เกือบจะโดนรถชนไอ้พระเอกเนี่ยก็ดึงตัวเอาไว้แล้วก็บอกไปว่านี่ไม่ดูตาม้าตาเรือนเลยนายเกือบจะโดนรถชนแล้วนะ ไอ้หนุ่มคนนั้นก็เลยแบบขอร้องเนาะขอร้องล่ะให้ฉันไปกับคุณด้วยได้ไหมเหมือนกับว่าจะมีแค่คุณที่ช่วยฉันได้ในตอนนี้ พระเอกมันก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ไอ้หนุ่มคนนี้พูดพระเอกมันเลยถามว่าเธอคือใครคือเป็นอะไรหรอหมายความว่าอะไรหรอ หนุ่มคนนั้นก็บอกว่าให้ฉันไปกับคุณได้ไหมไปในที่ที่คุณอยู่ พระเอกมันเลยถามว่าไปไหนล่ะ นายเอกก็เลยแบบไปบ้านคุณ พระเอกมันก็ตอบปฏิเสธอยู่แล้วเนาะแน่นอนว่าใครจะให้ไปไอ้นายเอกมันก็เลยทำหน้าซึมๆเนาะนายเอกมันก็เหมือนขอเป็นครั้งสุดท้ายว่าแบบให้ฉันไปกับคุณเถอะนะ ไอ้พระเอกที่ได้กลิ่นตัวของนายเอกเนี่ยก็เริ่มทำให้ตัวเองรู้สึกเหมือนกับว่าวิงเวียนศีรษะรู้สึกแปลกๆรู้สึกเหมือนกับว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยพยายามจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง สักพักหนึ่งนายเอกเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะสลบลงไป พระเอกเนี่ยก็เลยเรียกลูกน้องแล้วก็บอกให้หนุ่มคนนี้เนี่ยไปอยู่สักโรงแรมสักที่หนึ่งแล้วกันนะโรงแรมห้าดาวฉันไม่อยากจะทิ้งเขาน่ะเดี๋ยวมันเป็นข่าวเสียหายๆลูกน้องมันก็งงเนาะว่าโรงแรมโรงแรมไหนเหรอเลือกมาสักโรงแรมได้ไหม พระเอกก็บอกว่าหาโรงแรมห้าดาวสักที่หนึ่งแล้วก็ไปทิ้งไว้ที่นั่นแหละ สักพักนึงนะไอ้หนุ่มคนนั้นนะก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกกับไอ้พระเอกว่าอย่าไปผมอยากอยู่กับคุณมากกว่า พระเอกมันก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเนาะว่าทำไมคนนี้เนี่ยต้องมาวอแวกับเราด้วยสักพักนึงเนี่ยแม่บ้านก็โทรมาว่าตอนเนี้ยลูกชายคุณน่ะเหมือนอยากเจอคุณเพราะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อผลสอบหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเหมือนเขากำลังคิดถึงคุณมากๆเลย ไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยบอกให้เอาโทรศัพท์ไปให้เขาหน่อยสิเดี๋ยวจะคุยกับเขา ก็หลังจากไอ้พระเอกเนี่ยคุยกับลูกชายสักพักหนึ่งเนาะก็เหมือนแบบเออส่งฝันดีแล้วก็แบบวันนี้พ่ออาจจะกลับดึกนิดหน่อยอะไรต่างๆนานา ไอ้นายเอกก็เป็นอย่างนั้นอีกแล้วไอ้นายเอกก็ไปวอลแวร์กับพระเอกก็ไปจับเสื้อพระเอกแล้วก็แบบไปกับผมได้ไหมไปกับผมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย พระเอกมันก็เริ่มรู้สึกรำคาญแต่ตอนนี้มันก็รู้สึกเหมือนมีอารมณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบผิดปกติมันเหมือนกับว่าอีคนเนี้ยพยายามใช้ทริคอะไรสักอย่างหนึ่งใส่ฉันพระเอกเนี่ยก็เลยตัดสินใจเนาะพาไอ้หนุ่มคนเนี้ยไปที่โรงแรมพอมาถึงปุ๊บเนี่ยไอ้พระเอกอะจากที่ดูเหมือนกับว่าเป็นคนเอ้ยอ่อนโยนอ่อนโยนเนี่ยก็คือเปลี่ยนสภาพเลยอยู่ดีๆนางก็โกรธอะไรของนางก็ไม่รู้นางก็ทุ่มให้นายเอกเนี่ยลงเตียงลากนายเอกไปที่พื้นแล้วก็เหยียบนายเอกอะแล้วก็ถามว่าใครส่งแกมา ไอ้นายเอกมันก็บอกว่าไม่มีใครส่งผมมาทั้งนั้นแหละแต่แบบมีแค่คุณอะที่ช่วยผมได้ในตอนนี้พระเอกมันก็ไม่เชื่อเนาะพระเอกมันก็เลยแบบมองมองดูพฤติกรรมอะไอ้นายเอกมันก็ดูเหมือนกับว่าจะแบบเสี้ยนๆมั้งมันก็เริ่มไปจับจับที่เป้าเหมือนพยายามจะให้ไอ้พระเอกแบบแบบมามีอะไรกับตนนั่นน่ะไอ้พระเอกมันก็ไม่เอาไงพระเอกมันก็ทุ่มนายเอกทิ้งแล้วก็เหยียบอีกรอบหนึ่งนั่นเองแล้วก็บอกว่าแล้วสรุปแกคือใครใครส่งมากันแน่ นายเอกมันก็ส่ายหน้าเนาะเพราะมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบพูดถึงเรื่องอะไร ไอ้พระเอกก็เลยถามเป็นพวกขายบริการเหรออยากได้เงินเหรอ ไอ้นายเอกเนี่ยก็จับไปที่เท้าเนาะแล้วก็บอกว่าไม่ให้ฟรีเลยพระเอกที่ได้ยินเนี่ยก็รู้สึกเหมือนหมั่นไส้เนาะนางก็เลยแบบได้ถ้าอยากได้มากฉันก็จะจัดให้พระเอกเนี่ยก็เลยตัดสินใจเนาะวันนั้นเนี่ยก็คือจับนายเอกเนี่ยไปที่เตียงถลกเสื้อผ้าต่างๆนานาแล้วก็แสดงความเป็นอัลฟาของตัวเองเนาะก็คือมีมารุโกะกันนั่นเองเออ หลังจากที่มีมารุโกะกันเสร็จเนี่ยภาพก็ตัดไปในตอนเช้าตอนนี้เนี่ยพระเอกมันก็หายไปไหนเราก็ไม่รู้เหลือแต่นายเอกคนเดียวนายเอกมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วแล้วก็แบบฟกช้ำดำเขียวไปหมดเลยเจ็บปวดไปหมดนางเนี่ยก็มาดูสภาพตัวเองก็โดนคริสมงคริสมาร์กเต็มไปหมดเลยเนาะนางก็เออเขายังชั่วอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้กัดคอฉันเขาน่าจะเป็นเบต้านั่นแหละนะแต่ว่าถ้าเขาเป็นอัลฟาขึ้นมาเนี่ยจะต้องเกิดเรื่องที่ยุ่งยากมากกว่านี้แน่ๆเลยเพราะว่าเราก็แทบจะไม่ได้ป้องกันอะไรเลยด้วยสิถ้าเผลอท้องขึ้นมาเนี่ยคงจะลำบากมากกว่านี้แน่ๆ ภาพนี้ก็ตัดไปที่นายเอกอ่ะมันก็ออกไปเนาะกะว่าจะออกไปเมืองอื่นอะไรประมาณเนี้ยแต่พอไปที่แท็กซี่ปุ๊บแท็กซี่ก็ไม่เข้าใจภาษาที่นายเอกพูดอ่ะไม่ใช่ว่าภาษาหรอกนะแต่ไม่เข้าใจว่านายเอกอ่ะจะไปที่ไหน แล้วเมืองที่นายเอกพูดคือเมืองอะไรก็ไม่รู้แท็กซี่มันก็เริ่มรำคาญละแท็กซี่มันก็เลยบอกไปว่านี่ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปที่ไหนเนี่ยก็ลงไปจากรถผมจะหาลูกค้าคนอื่น นายเอกเนี่ยก็แบบไม่เข้าใจจริงๆเลยเนาะว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจเมืองที่ฉันอยากจะไป นายเอกก็เริ่มมองๆไปรอบๆก็ปรากฏว่าที่ที่ตัวเองอยู่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนอ่ะนี่ฉันกำลังอยู่ที่ไหนกันแน่นะ นายเอกมันก็เดินไปเรื่อยเดินไปเดินมาก็ดูเหมือนกับว่านางจะเป็นลมนะ ภาพนี้ก็ได้ตัดไปที่ไอ้พระเอกที่กำลังนั่งประชุมอยู่นั่นเองสักพักก็มีข้อความเข้ามาว่าไอ้นายเอกอ่ะเออมันเป็นลมดูเหมือนกับว่าพระเอกเนี่ยจะจ้างให้ใครสักคนเนี่ยไปสอดแนมไอ้นายเอกนะ ไอ้พระเอกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเครียดๆเหมือนกันเนาะว่าแบบเออเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า ก็กลายเป็นว่าวันนั้นเนี่ยก็ยกเลิกการประชุมไปซะงั้นเลยเพราะไอ้พระเอกมันดูเหมือนกับว่ากำลังจะสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ ทุกคนที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็แอบงงเหมือนกันฮะคุณเหลียนเหรอคนที่นัดประชุมแทบจะทุกวันอยู่ดีๆก็มายกเลิกประชุมแบบซะงั้นนี่แสดงว่าเขาเนี่ยอาจจะกำลังเดทกับใครสักคนหรือเปล่า เออพวกลูกน้องเนี่ยก็พากันซุบซิบนินทาเนาะภาพนี้ก็ตัดไปที่ไอ้พระเอกก็กลับมาที่บ้านรองของตัวเองแล้วก็รีบเข้ามาดูอาการของไอ้นายเอกว่าเกิดอะไรขึ้น พอไปวัดอุณหภูมิแล้วก็ปรากฏว่าอุณหภูมิเนี่ยสามสิบแปดจุดเจ็ดเลยคือเป็นไข้ที่แปลกมากๆเลยแต่ร่างกายเขายังขยับได้อยู่แต่อุณหภูมิขนาดนี้เนี่ยไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไปเลยนะ พระเอกมันก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นมันก็นั่งมองสักพักนึงเนี่ยไอ้พระเอกก็เหมือนกับว่าจะรู้ตัวนะว่าไอ้นายเอกตื่นก็เลยบอกให้ลูกน้องเนี่ยออกไปข้างนอกก่อน พอลูกน้องออกไปข้างนอกเนี่ยพระเอกก็บอกให้นายเอกอะเออเริ่มแอปนอนได้แล้วฉันรู้นะว่าเธอตื่นอยู่ นายเอกนะก็เป็นลืมตาเลยเนาะลืมตาเสร็จปุ๊บก็จ้องมองทีนี้ ไอ้นายเอกมันก็ทำหน้าเขินๆอายๆอ่ะแบบโอ้นี่ฉันโป๊ะเหรอฉันนึกว่าฉันนอนเนียนซะอีก พระเอกมันก็เลยถามว่าต้องการอะไรกันแน่คนต้องการอะไร นายเอกมันก็ไม่ตอบมันก็เหมือนกับว่าแบบอยากจะรู้ว่าที่นี่คือที่ไหนอ่ะแต่พูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจ ไอ้พระเอกก็เลยเอาบัตรประจำตัวของนายเอกขึ้นมาดูก็ปรากฏว่าบัตรประจำตัวเหมือนเป็นพวกแบบต่างด้าวอ่ะเป็นบัตรประจำตัวที่แปลกมากๆเลย ก็เลยถามไปเนาะว่าเป็นคนต่างด้าวเหรอนายเอกก็บอกว่าเปล่านะคือว่าที่นี่คือที่ไหนเหรอพระเอกอ่ะมันก็ไม่ตอบเนาะเพราะว่ามันรู้สึกว่าคำถามเนี้ยฉันตอบนายไปประมาณพันล้านรอบแล้วเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ตอบนายนายเอกมันก็เลยพยายามนึกเนาะว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะอ๋อนางก็จำได้แล้วว่านางเนี่ยไปล้มหมดสติอยู่ข้างทางไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยกล่าวว่าจะให้นายเอกอะไปหาแบบอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเนาะแล้วก็ลงมาคุยกับฉันที่ห้องโถง หลังจากที่นายเอกเนี่ยอาบน้ำเสร็จนายเอกก็ลงมาที่ห้องโถงแล้วก็ทำตัวเขินๆอายๆไอ้พระเอกก็ถามไปอีกรอบนึงว่าต้องการอะไรทำไมต้องทำพฤติกรรมแบบนั้นนายเอกมันก็งงเนาะแบบผมทำอะไรเหรอผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พระเอกมันก็เหมือนหงุดหงิดอะเพราะว่าพฤติกรรมของนายเอกมันเหมือนคนชอบอ่อยอะพระเอกมันก็เลยแบบก็ที่นายทำอยู่อะนายทำไมต้องทำตัวเหมือนอ่อยฉันด้วยนายกำลังเมายาเหรอหรือว่านายอยากได้เงิน นายเอกที่ได้ยินนะก็รู้สึกว่าเออคำพูดนี้มันไม่สุภาพเลย ก็เลยบอกไปเนาะว่าผมขอบคุณนะที่คุณช่วยแต่ว่าผมไม่ได้เมายาและผมก็ไม่ได้ขายบริการอย่างว่าด้วย พระเอกที่มันดิ้นนะก็เลยหัวเราะเนาะไม่ได้ขายอย่างว่าเหรอได้ข่าวเมื่อวานให้ฉันฟรีๆเลยนี่ นายเอกอะที่รู้สึกว่าโดนคำเหยียดหยามไม่ไหวเนี่ยก็รู้สึกเครียดๆเนาะรู้สึกว่าทำไมคนนี้แบบพูดไม่เพราะเลยไม่ชอบคนนี้เลย แต่ตอนนี้นายเอกก็รู้สึกเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถูกกระตุ้นจากข้างในเหมือนกันทุกๆครั้งที่อยู่ใกล้พระเอกมันจะรู้สึกเหมือนมีอะไรสักอย่างกระตุ้นจากตัวของไอ้นายเอกตลอดเลย นายเอกมันก็พยายามที่จะถามไปตรงๆเลยเนาะว่าแล้วกลิ่นเมื่อวานอ่ะมันคืออะไรทำไมคุณถึงปล่อยมันออกมา พระเอกมันก็ไม่เข้าใจนายพูดถึงเรื่องอะไรหรอ นายเอกก็บอกว่าตอนมีอะไรกันคุณปล่อยกลิ่นพวกนั้นออกมาคุณพยายามจะทำให้ผมฮีทเหรอ พระเอกมันก็บอกว่าน้ำหอมฉันน่ะเหรอฉันมีน้ำหอมติดตัวตลอดอยู่แล้วเพราะว่าแม่บ้านฉีดเอาไว้ นายเอกที่ดีนะก็ถึงกับตกใจเลยเนาะน้ำหอมอย่างนั้นเหรอทำไมถึงเป็นน้ำหอมล่ะมันดูไม่ใช่กลิ่นของน้ำหอมเลยนะ พระเอกที่ได้ยินคำพูดของนายเอกเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่ารำคาญละถามคำตอบคำชิบหายเลยไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยยืนขึ้นมานะแล้วก็ถามตรงๆว่าต้องการอะไรกันแน่ต้องการอะไรจากฉันทำไมต้องทำพฤติกรรมแบบนั้น คือตอนนี้อีพระเอกคือยั่วแบบไม่มีเหตุผลสุดๆเลยเหมือนมันโกรธที่นายเอกไปอ่อยแต่แบบนายเอกมันไม่ได้อ่อยอ่ะแต่พระเอกมันเครียดอ่ะเออ นายเอกมันก็เริ่มรู้สึกปวดหัวแล้วอ่ะมันรู้สึกเหมือนกับว่านี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่เห็นจะเข้าใจสถานการณ์อะไรสักอย่างเลย ไม่นานนะร่างกายของนายเอกเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะถูกบีบไปที่ท้ายทอยและก็เป็นอย่างที่ทุกคนคิดตอนนี้นายเอกเนี่ยเข้าสู่สภาวะฮีทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ที่นายเอกมีอุณหภูมิที่สูงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นในการฮีทตอนนี้นายเอกเนี่ยเข้าสู่สภาวะฮีทเป็นที่เรียบร้อยร่างกายของนายเอกเนี่ยก็หลั่งฟีโรโมนออกมาแบบไม่หยุดพระเอกเนี่ยมันก็ได้กลิ่นก็เลยถามไปว่าเดี๋ยวก่อนนะนี่นายกินเหล้าเหรอนายแอบกินเหล้าบ้านฉันเหรอทำไมอยู่ดีๆตัวนายก็ถึงมีกลิ่นเหล้าออกมา ไอ้นายเอกมันก็เลยเหมือนกับว่าแบบบอกว่ามันไม่ใช่กลิ่นเหล้าแต่ว่าผมกำลังฮีทอยู่ช่วยผมที พระเอกมันก็ไม่เข้าใจศัพท์เนาะว่าฮีทคืออะไรมันก็เลยเข้าไปใกล้ไอ้นายเอกแล้วก็บอกว่าทำไมเหรออยากให้ฉันทำฟรีๆอีกงั้นเหรอ นายเอกมันก็แบบไม่ตอบเนาะแต่หน้าตาของนายเอกมันเหมือนกับว่าตอบออกมาแล้วว่าแบบใช่อยากให้ทำฟรีๆ ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยไอ้พระเอกมันก็ดูเหมือนกับว่าจะแบบ เหมือนแค้นๆอะไรสักอย่างนายเอกที่แบบนายเอกเป็นคนที่อ่านออกยากอย่างเงี้ยบวกกับว่าเวลาอยู่กับไอ้นายเอกแล้วนางอยู่เหนือมันก็เลยทำให้ไอ้พระเอกรู้สึกเหมือนสนุกมากๆเลยกับการที่จะได้ควบคุมใครสักคนพระเอกมันก็เลยรู้สึกแบบได้ถ้าต้องการให้ฉันทำแบบนั้นฉันก็จะทำแบบนั้นไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะรังแกนายเอกเนาะก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใครแต่แบบมาทำหน้ายั่วๆแบบเนี้ยก็ต้องโดนจัดหนักสักหน่อยแล้วล่ะเออเอาล่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็ติดตามในอนาคตเลยเนาะเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะลงค่อนข้างที่จะถี่อาจจะวันละสิบตอนหรือไม่ก็อาจจะวันละ ห้า หก เจ็ด ตอนก็ว่ากันเนาะแต่ว่าจะรีบรวมตอนให้ได้ครบหนึ่งร้อยสิบเจ็ดตอนในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนก็ฝากติดตามกันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ย noah bl ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวัดดีจ้า